เรามองว่าเป็นโอกาส
อืม
สำหรับผู้ประกอบการไทยที่มีความพร้อม
อืม
ซึ่ง
อืม
หวยจะออกที่ใครไม่ได้เลย
มีไหมมีมีคนไปทำ
ครับ
มีฮะมีคือ
มีเหรอ
เราจะคิดว่าโรงไฟฟ้าไทยจะไปเกี่ยวอะไรกับสหรัฐมันมีอยู่รายเดียวรายหนึ่งรายเดียวและเป็นรายนั้น
อืม เออไปอยู่นั่นได้ไง มีคนเดียวด้วย
ใช่ที่มีโอกาสสูง
ฮะ
ถ้าจะมีการเข้าไป acquire หรือว่าไปทำโรงไฟฟ้าใหม่ในสหรัฐมันมีคนเดียว
อืม
ที่มีโอกาสสูง
ตื่นเต้นเลย
คือใครฮะให้ทาย
ก็รู้คุณคนคนที่คุณก็รู้ว่าใครแล้วกัน <laughs> เอาจริงๆเราก็เชียร์มาต่อเนื่องตัวนี้
ใช่ก็
อืม
นะครับ
คือ
บ้านปูพาวเวอร์อ่า
บ้านปูพาวเวอร์ คุณนี่มาพูดพร้อมกันเลยนะทำ
ประสานเสียงด้วยอืม
ใช่ทำไม ถึงเป็นบ้านปูพาวเวอร์คุณก่อ
ครับ
ครับ
จุดเด่นก็คืออะไรฮะเพราะเวลาจะผลิตโรงไฟฟ้าเนี่ย
อืม
ครับ
มันก็ต้องมีวัตถุดิบ
อ่า
ใช่
อ่าทำไมบ้านปูพาวเวอร์จึงดูแล้วเด่นสุดฮะคุณก่อ
เขาไปลงทุนเรื่อง shale gas ที่อเมริกาใช่ไหมพี่
ใช่
อืม
ครับ
ก็คือตัวแม่เขาเนี่ยคือบ้านปูเนี่ยตอนนี้มีแหล่ง
อืม ครับ
shale oil ในอเมริกาสองแหล่ง
อืม ครับ
อืม
ที่เมืองอะไรนั้นจำชื่อไม่ได้ละ
อืม
อืม
แต่เป็นแหล่งใหญ่
ครับ
ครับ
เออเป็นแหล่งใหญ่เพราะฉะนั้นถ้ามองเรื่องของโอกาสทางธุรกิจเนี่ย
ครับ ครับ
การที่คุณมี shale oil shale gas
อืม
ต้นทางอยู่เนี่ย
ครับ
ไปไปสร้างโรงไฟฟ้าแก๊ส
อืม
มันก็มีความเป็นไปได้หรือจะ
อืม
อืม
ไปซื้อโรงไฟฟ้าแก๊สที่บริเวณใกล้เคียงที่ run อยู่แล้ว
ครับ
อืม
แล้วก็มาใช้วัตถุดิบของตัวเอง
อืม
อืม
ก็เป็นไปได้
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นไกลว่าพอเกิดภาวะอากาศหนาวเย็นในเท็กซัสแบบนี้
อืม
เราเลยให้น้ำหนักเชิงบวกกับบ้านปูพาวเวอร์
อืม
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 มันอาจจะทำให้การแผนการก่อสร้างไฟฟ้าเนี่ยที่คุณไบเดนเขาก็เคย
ครับ
ให้มุมมองไว้มันอาจจะต้องเกิดเร็วขึ้นนะ
ใช่
นะครับเพราะดูแล้วเนี่ยมันก็จะมีปัญหาอยู่เหมือนกันเพราะว่าเป็น ดินแดนของภาคอุตสาหกรรม
ใช่
ครับ
นะครับกระทบเศรษฐกิจเยอะ
เออ ใช่และที่น่าสนใจเนี่ยเวลาคุณมอง
อืม
ธุรกิจเนี่ย
ฮะ
อืม
คุณต้องมองด้วยว่าฐานะการเงินเขาพร้อมหรือเปล่า
ที่จะลงทุนเนี่ยนะ
ที่จะลงทุนเพราะการสร้างโรงไฟฟ้าโรงหนึ่งเนี่ยใช้เงินลงทุนหลายหมื่นล้านบาท
ครับ
ครับ
อืม
นะไม่ใช่ซื้อโรงไฟฟ้า
เออ
หลักร้อยล้านบาท
เออ
บ้านปูพาวเวอร์นี่
ใช่
ดี อี ratio หรืออัตราส่วนหนี้สินต่อทุน
เท่าไหร่ฮะ อืม
ศูนย์จุดสาม เท่า
อืม
โอ
ถือ้ว่าน้อยมากนะ
ทีลิงได้เยอะเลยนะ
ถือว่าน้อยมาก
ครับ
ฮะ
ครับ
นะครับฉะนั้นก็ตัวนี้เด็ดเลยแล้วเช้านี้ประจวบเหมาะพอดี
ครับ อืม อ่า
ราชบุรีที่เรา
อืม
ฮะ
จะเล่าช่วงต้นรายการแต่เราบอกว่ารอให้คนมาเยอะๆก่อนเดี๋ยวเล่า
ฮะ
ครับ
ทีเดียว
อ่า
ราชบุรีงบออก
ครับพี่อันเป็น
ออกแล้ว
ราชบุรีที่เราแนะนำไปสัปดาห์ที่แล้วให้
ไงบ้าง
อืม
เก็งงบ
ครับ
ครับ
เก็งปันผลเมื่อคืนนี้
ครับ
แจ้งก่อนเงินปันผลมาละ บาทหุ้นละบาทยี่สิบห้าสตางค์
อืม
นะฮะ Dividend Yield สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์
ครับ สองจุดสี่ครับ
นะฮะแต่ที่น่าสนใจเนี่ยคือ งบของราชบุรีเพิ่งออกเมื่อสักครู่
อืม
สดๆร้อนๆเนี่ย
ใช่ครับ
กำไรไตรมาสสี่ออกมาเนี่ย
ฮะ เอา net profit ก่อน
bottom line เนี่ย net profit สองพัน
ครับ
ล้านนะคุณ
อืม สองพันล้าน
ใช่
เฉพาะ คิว สี่ นะ
ใช่
อืม
อ่า core profit นี่คือพันเก้า
ครับ ครับ
คุณมิ้งรวมทั้งตลาดเนี่ยคาดการ
อือฮึ
core profit หรือกำไรปกติพันหนึ่งพันสอง
เท่าไหร่ฮะ ประมาณนั้นดีกว่าคาดนี่
ออก ดีกว่าคาดเยอะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้
ใช่นะฮะเราก็เลยไปดูรายละเอียดไส้ใน
ฮะ
ให้ต่อว่ามันดีจากตรงไหน
ฮะ อ่า
สรุปคำตอบคือดีจากหงสา
อืม
โรงไฟฟ้าหงสาที่ราชบุรีถือหุ้นอยู่
อืม ฮะ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ครับ
ก็มีการเทคตัว equity มา
อืม
อ่าก็เฉพาะไตรมาสนี้หงสากำไรประมาณพันหนึ่ง
พันพันหนึ่งพันท้วนๆเลขกลมๆครับ
พันล้านเทียบกับไตรมาสสี่ปีที่แล้วเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
เท่าไหร่ฮะ โอ้โห
อือหือ
หงสารันดีมากเลย
ใช่ไตรมาสสี่ปีแล้วเขาจะมีเรื่องของเหตุ
อ่าระเบิดใช่ไหม
แผ่นดินไหวป่ะไฟไหม้แผ่นดินไหวอะไรสักอย่างมันก็
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ครับ
เลยต้อง ชัตดาวน์ไป
ครับ
นะฮะ เพราะฉะนั้นหงสาเนี่ยที่ดีกว่าคาดคุณมิ้งบอกว่า
อือฮึ
gross margin ออกมาดีกว่าคาดมาก
อืม
ครับ
แล้วก็ที่ดีกว่าคาดเยอะเพราะว่าหนึ่งค่าความพร้อมจ่ายน่าจะเซอร์ไพรส์ตลาด
ครับ
อ่าอาจจะมีเรื่องของ เงินประกันรับคืน
อืม
เหตุการณ์แผ่นดินไหว
อือฮึ
ที่ปีที่แล้วหกสอง
อืมอืมครับ
อ่าแล้วก็จะมีเรื่องต้นทุนทางการเงินที่ลดลง
อืม
ถ้าดูเบ็ดเสร็จไปกับเนี่ยราชบุรีงบดีกว่าคาดวันนี้ราคาหุ้นน่าจะตอบรับเชิงบวก
อ่า อือฮึ ครับ
สิ่งที่จะตามมาคือ
อืม
บ้านปูพาวเวอร์ ถือหงสา
อืมถือด้วย
ในสัดส่วนเท่ากัน
เท่ากัน
อืม
สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นแน่นอน
ก็มาใกล้เคียงก็ต้องเท่ากันสิ
ใช่
ที่จะมา equity มาเนี่ยอืม
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นแน่นอนเลยว่างบของบ้านปูพาวเวอร์ที่จะออกในวันจันทร์หน้า
ครับ
งบต้องดีกว่าคาด
มีพันหนึ่งนอนมาแน่นอนแล้ว
มีพันหนึ่งนอนมา
อืม
ซึ่งเมื่อเช้าเราก็รีบๆเช็คนะเช็คกับไวๆกับคุณปิงคุณป่านเนี่ยเอ๊ะว่าไตรมาสสี่เนี่ยคุณคาดว่าปูพาวเวอร์กำไรเท่าไหร่
ฮะ ฮะ เออ เดิมค่าไปเท่าไหร่
เออให้เอาหักกับเก้าเดือนสิทั้งปีหักเก้าเดือน
อ่าฮะ
ก็สรุปเลยคุณป่านคุณปิงทำประมาณการว่าปูพาวเวอร์ไว้ไตรมาสสี่เนี่ยคาดกำไรประมาณพันล้าน
อ่า เอานี่มาพันแล้ว
พันล้านบวกลบ
เออ
แต่ว่าพอไปดูงบของราชบุรีเนี่ยเฉพาะ
ฮะ
ครับ
กำไรจากหงสานะ
ฮะ
ก็คือพันหนึ่งแล้วว่ะ
พันหนึ่งแล้วอ่ะอืม
เพราะแน่นอนแล้วบ้านปูเขาเอางบดีกว่าคาดแน่นอน
ครับ
เนอะ
แต่อยู่ที่ว่าจะมากกว่าน้อยกว่าเท่าไหร่แต่ปกติเขาก็
อ่า
quarter หนึ่งเขาก็มีแบบสี่ห้าร้อยไหมพี่อันพูดถึง
ใช่
เป็นไปได้นะ
เป็นไปได้เนาะ
ยังไงก็คือดีกว่าคาดแหละแต่แต่แต่จะคาดมากหรือเปล่า
อ่าดีกว่าคาด ครับ
ซึ่งเราดูจากทรงราชบุรีแล้วเนี่ยอันนี้คือดีกว่าคาดมากอ่ะ
ดีกว่าคาดมาก
อ่านะครับ
อ่าแต่วันนี้ราชหุ้นราชบุรีที่พักตัวลงมานานนะคุณก่อ
น่าจะฟื้นได้ไหม
วันนี้ควรจะต้องฟื้น
เพราะมีอย่างน้อยๆก็มีปันผลด้วยเนี่ย
ใช่
สองเปอร์เซ็นต์กว่า
ครับ
อืม
ครับผม
วันนี้ให้ติดตามนะถ้ามองคู่หงสา
ฮะ อืม
ก็คือดู BPP
ครับ
ครับ
กับราชบุรี
ราชบุรี
อ่าหงสาที่อยู่ในลาวนะ
อ่าก็จะมีประเด็นอีก
หลายๆคนหลายๆคนฟังหงสาที่คิดว่าอยู่ในพม่านะเพราะว่าคนจะไปคุ้นชินกับหงสาวดี
เออ เมืองหงสาวดีไม่ใช่
แต่จริงๆหงสานี่คืออยู่ในลาว
ฮะ
ครับ
อ่าแล้วเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาที่เมื่อวานมีคนถาม
ฮะ อ่าอ่า
ว่ากระทบไหม
ชี้แจงไปแล้วแหละครับผม
เออเราเราชี้แจงไปแล้วเมื่อวานแต่อันนี้ขอเล่า
อืม อีกทีหนึ่งครับ
อีกครั้งหนึ่ง คือโรงไฟฟ้าใหญ่ของราชบุรีกับบ้านปูพาวเวอร์เนี่ยคือหง
ครับ
ครับ
สาในลาวถ้าคนกังวลเรื่องการที่การไฟฟ้าลาวมีปัญหาการเงินเมื่อวานนี้เราเช็คไปแล้วฮะคือ
อือฮึ อือฮึ ฮะ
โรงไฟฟ้าหงสาเนี่ยจ่ายไฟตรงให้กับ
ครับ
อี แก ที
ครับ
อืม
อี แก นี่คือการไฟฟ้าฝ่ายผลิตของไทย
ฝ่ายผลิตของไทย
ครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ผลิตได้เท่าไหร่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่งมาที่ไทย
ใช่แล้วก็รับเงินตรงจาก
อืม
อี แก
อ๋
อืม
อ่าไอ้ส่วนที่ขายให้ลาวเนี่ยบางส่วนคือแค่สิบเปอร์เซ็นต์
อ ฮะ ฮะ อืม
แค่ สิบเปอร์เซ็นต์และตอนนี้ลาวก็ยังไม่ได้มีการมาขอเจรจาอย่างไร
ครับ อืม
อืม
ซึ่งเราคิดว่าถ้ามีการขอเจรจาแน่นอนถ้าจะลดเรื่องของอะไรนะสัญญา take or pay อะไรพวกนี้มันก็อาจจะมีเรื่องของการยืดสัมปทานไปให้
อืม อืม
นั้น
ชดเชยกัน
ชดเชยกันแล้วมันน่าจะดุลกัน
ครับ
ครับ
แต่อย่างไรก็ตามมันนั้นยังคาดการไม่ได้แต่ว่า
อืม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือขายให้ อี แก
ครับ
ครับ
เมืองไทยนะในเรื่องของศาลเนี่ยเราเลยประเมินว่าเป็นแค่ noise
อืม
อืม
เท่านั้น
ก็เป็นว่าไม่ได้มีผลกระทบไม่ได้น่ากังวล
ครับ
ฮะ
ขนาดนั้นนะครับสำหรับตัวองศาเพราะฉะนั้นวันนี้ทางราชบุรีและรวมถึงบ้านปูพาวเวอร์ซึ่งจริงๆงบราชบุรีออกมาเนี่ยคนก็คงโฟกัสที่ราชบุรีแหละนะครับแต่พี่อั้นฉายภาพตัวของบ้านปูพาวเวอร์ให้เห็นด้วยนะว่ามีส่วนเกี่ยวข้องด้วยแล้วก็น่าจะได้ประโยชน์ตัวนี้ไป
ครับ ครับ
ครับ
น่าจะเด่นนะครับสองตัวนี้ โอเค นะ
โอเคอ่ะ
ส่วน
ก็ประมาณนี้นะสรุปแล้วตัวที่งบดีกว่าคาดเช้านี้สดๆร้อนๆคือราชบุรี
ครับ ราชบุรีครับ
แล้วให้ไปดูพ่วงที่บ้านปูพาวเวอร์ต่อ
บ้านปูพาวเวอร์งบบอกวันจันทร์หน้า
ใช่
นะครับ